ฉะนั้นร่างกายเขานี่นะ คิงว่ามันก็เหมือนกับเครื่องจักรอะเหมือนรถอะ น้ำมันน่ะน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยคิงว่าน้ำมันหล่อลื่นเนี่ย มันคือ ความสุขนะ ความสุขนั่นคือสิ่งที่คิงบ่คิดคิงประสาทแดกคิงบ่เศร้าหมอง คิงบ่โคตรไผรักโลภโกรธหลงคิงบ่มี น้ำมันหล่อลื่นคิงก็ใสแล้วเต็มเต็มตลอดเวลา มันก็ไหลเวียนตลอดเวลาทำให้เครื่องจักรคิงก็คือหัวจงหัวใจปอดเปิดเนาะคอเลสเตอรอล ความดันเนี่ยอย่างมันก็ดีหมดเลย เพราะมันหล่อลื่นน้ำมันมันใส น้ำมันมันบริสุทธิ์ แต่น้ำมันของคิงบ่บริสุทธิ์ก็หมายความคิงมีเครื่องเศร้าหมองอยู่ในใจคิงคิงมีความประสาทแดกอยู่เนี่ยน้ำมันเครื่องของคิงก็หนืดนะน้ำมันเครื่องคิงก็โซกปรกเนี่ยมันก็ทำให้หล่อลื่นบ่ดี เครื่องจักรก็ เจ๊งร่างกายระบบร่างกายคิงก็ชิบหายหมด เนี่ยมันก็ตายเร็วมันก็โรคมา แค่นั้นเอง ก็รักษาน้ำมันเครื่องคิงก็ดีเหียตอนนั้นมาเรียนเลย เออเอ้ยหานี่บ่เท่า